ตอนที่พระเอกลุงหัวใจมหาชนตนติพรชัยเพชรปานแพง
Happy Birthday น้องแก้วนามา สุสายใย ลมวอยวอยแดดอ่อนๆก่อนตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก่งเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราไร้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านั้นแก่งเริงจานน้ำบ่เคยขาดสักวันแต่ทำไมเธอแหลงน้ำใจต่อกัน ตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม มองริมน้ำและแกงเรื่องสาธารน้ำกวางไงมองริมน้ำและแกงเรื่องสาธารน้ำกวางไงใจคนกดกวางคือน้ำแกงเลยว่าเขายังไว้พี่มาคอยก็ไม่บ่อยผู้เดียวคือไอ้คนใจไปใช่พ่อหูอยู่ก็บอกกับหูว่าสมแล้วหาเขาไอ้ครับเจ้าอยู่แกงเรื่องจานเลยสาบานต่อกันน้องคนใจมองในมาลอยให้เขียวกี่ใส่ใจของไอ้ข้างแน่อากาศก็แก่คนแพ้แม่เฮา เอาพบกันดูตะวันตกดินไอ้น้ำตารินริมแก้งเห็นเขากอดกันอยากมุดหาสายโลกที่ไอ้สายตาคู่นั้นเขากินดินเนื้อหวานมันแต่เรานั้นลาน ใจอยู่แกงเรื่องจานเข้ามาเริงใจหนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูดื่มเห็นว่าปากตาก็ต้องบอกแล้วก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มานั่งซึมหาดตายเดียวได้น้อย ใจ
ขออภัยความสวยงามบนเวทีเด้
มัน เบิร์ดเดย์
อพี่น้อง
บนเคยนัดกันเฮียงไก่บนเคยนัดกันเฮียงไก่ไปได้น้องความเจ้ายันผีแกงเรื่องจานแล้วก็เล่นจำจี้เอ้าจำจี้จำจี้จำจี้ก็เซลฟี่เซลฟี่แม่นคู่กันแขนขาสั่นใจไอ้อ่อนแรงเหลือแห้งแห้งสัญญาไปแกงเรื่องจานบอนเคยสาบานไป ควงเข้ามาสังหารใจแค่น้องเอ้ย
Thank you thank you thank you ขอบคุณครับขอบคุณปีขอบคุณน้องขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานทุกทุกท่านกันแล้วกันครับเมื่อนี้เวลาหมดเวลาของลูกหลานที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพโดยพี่น้องเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสีมาสู้โขสู้คนเด้อ มาแรงลูกหลานทำการแสดงอยู่ที่บ้านเต็มเด้อพี่น้องบ่ไกลดอกนั่งไป ให้แรงเชียร์แรงใจสอดแจงจังฟางที่บ้านเป็ดเจ้าพี่น้องอย่าลืมไปให้แรงเชียร์แรงใจกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวชีวิตต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ Thank you, thank you, goodbye, bye bye.
วันแรกพบกันที่ บ้านเป็ด ตำบลเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง
สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบันทาครับพี่น้อง สวัสดีป๋า
ฮักแพงก็ คนฮักแพงเฮาค่ะเพิ่นเลยตั้งชื่อว่าฮักแพง
ฮักแพง
ที่จริงแกชื่อว่าพี่ยูนั่นแหละจ้ะ
มันได้แล้วหนึ่งสองสาม
ลบเพลงออกแล้วก็บันทึกรูปเลยจ้ะสวัสดีค่ะ จ้า มีของใครบ้างเนี่ยมีของเสียอามด้วยนะเนี่ยเสียอามเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีของเสียอามด้วยนะ
อันนี้เสียอะไรเสียอาม
นี่ไงเสียอามไงเสียอามให้กำลังใจพี่สู่วันเกิด Happy Birthday
เขาเรียก
ครับ ให้ท่านก็ได้
แม่พ่อเขาเจ้าบัง
ต้องตาย
หนึ่งสองสาม
ไปไหนมา
ลบรูปบันทึกภาพ
ไม่รู้อยู่หนูทำบ่อยค่ะ
โอเคได้ไหม ปวดเหี่ยว
<laughs> ปวด น้องเยซูครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Happy Birthday Happy Birthday
ฝากหน่อยนะคะวันนี้9 โมงเช้า
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน Happy birthday to you มีความสุขมากๆรวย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 จ้า
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณพี่การชัยขอบคุณน้องอาร์มเสียอาร์มเนี่ยเสียอาร์มเนี่ยเสียอาร์มฝั่งไหนนี่
ก็ จัดให้หญิง
นี่ไงนี่ไง
โอ้ย Happy birthday
เสียอาร์มแล้วก็น้องวัดศรีน้องวัดศรีวดลพี่ต้นวิมลชัยน้องจีนแล้วก็พี่ฮักแพงนะคะ
สุดยอดสุดยอด
พี่ยูแล้วก็พี่
โอ
พี่
้
สาวแล้วก็น้อง
สาว
ปาด birthday ครับ birthday
สามหลายๆคนขอบคุณกำลังใจติ๊บหน้าเวทีด้วยนะคะไม่ใช่
จ้า
ปาด
แค่มาลัยแต่เป็นติ๊บหน้าเวทีทุกคนเลย วันนี้ปล่อยเพลงผลงานเพลง cover
เพิ่ง
อ่า
เพิ่งบาป
ทั้งบาปทั้งคิดฮอดอาย cover ของน้องหมิวรัชดาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์เก่ามองเสาและพี่น้อง นี่ไงคนตัดต่อทีมงานของเสีย
ใช่ไหม
ยังตัดไม่เสร็จเลยนู่นน่ะ
อาม นี่น้องเลย
เอา
ยังไม่ได้นอนเลยนี่
น้องชายเลย
ได้ยินเขาบอก9 โมงเช้าไหม
ใช่ครับ
มันจะเสร็จไหมล่ะ
ใช่
มันก็ต้องรอดูอ่ะ
<laughs>
ติดตามนะคะเด้อเวอร์ชันของพี่สุสายใยนะคะ สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ
คร
ฝากติดตา
ปัง
ับผม
มด้วย
ปังจ้
ครับปังๆ
ครับขอบคุณ
า
ครับผม
ครับ
บ้านที่สุด
ไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ
ครับผม
แก้วหน้ามาไปแปลงร่างก่อนนะ
<laughs> สุดสายใยครับวันนี้วันเกิดเพิ่นครับพี่น้องครับ เกิดเพิ่น เอา ขอบคุณทุกการติดตามครับ ช่อง ปาโก้กับช่องยายไหมเด้อพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ครับหลังเวทีครับ หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ วันนี้เลิกเร็วพี่น้องครับวันนี้เลิกเร็ว ตี 5ก็เลิกแล้ว เอาขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ